Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตนะคะแล้วก็ปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีพฤษภนั่นเองในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตค่ะ ใบแรก The Emperor The Hermit สามดาบ The Tower แล้วก็ต่อมาด้วยสี่ไม้ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีพฤษภนะคะใบนี้นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นนะคะคุณต้องเคยคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะหรือผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมกับคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่เขาจะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะคะคุณอาจจะเคยคบกับเขาหรือกำลังคบกับเขาอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้และก็ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของไพ่ราศีเมษด้วยนั่นเองนะคะคุณอาจจะเคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมามาดูในส่วนของผู้ชายชาวราศีพฤษภกันนะ ประมาณว่าในหน้าที่การงานของคุณมีอำนาจหน้าที่น่าเกรงขาม หรือคุณอยากจะมีความรู้สึกถึงความเป็น power หรือความเป็นผู้นำนะ leader หัวหน้าครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้นะคะคุณอยากจะเป็นคนควบคุมเกมอะไรหลายๆอย่างบางทีคุณอาจจะเกิดอาการแบบจู้จี้จุกจิกหรือจัดระเบียบ ชีวิตแฟนหรือคนรักของคุณมากไปหน่อยนิดนึงนะคะแต่ส่วนมากแล้วผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นจะชอบคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะเพราะว่ามันแสดงถึงลักษณะของคุณก็ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาก็สามารถจะเป็นผู้นำได้ก็สามารถที่จะตัดสินใจหรือสามารถที่จะดูแลคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นี่ก็คือผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hermit ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกัน มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบ หรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นนะคะอาจารย์บอกเลยเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่รักสันโดษนะคะนะแล้วก็การที่จะเข้าสังคมหรือจะไปปาร์ตี้หรือไปพบปะผู้คนอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะสร้างแรงกดดันนะคะให้กับเขาหรือคุณก็ได้นะคะหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นแหละเพราะว่าค่อนข้างเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไงนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ยังจะบอกอีกว่าถ้าในช่วงอดีตชาวราศีพฤษภคนใดโสดนั้นนะคุณค่อนข้างที่จะหวงแหนความรู้สึกหรืออสถานะความสัมพันธ์ที่แบบโสดของคุณอยู่นะคะคือใครจะเข้ามาถ้าเข้ามาปุ๊บแล้วไม่ได้สามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขไปกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคุณก็จะไม่ยอมเปิดใจนะคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสร้างกำแพงค่อนข้างสูงนะคะแล้วใครจะเข้ามานั้นก็ต้องแบบ ต้องเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะไม่ใช่สักแต่พูดว่ารักอย่างเดียวไม่ได้ปฏิบัตินะคะคุณเน้นไปในเรื่องของการกระทำมากกว่าคำพูดนะบางที การกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูดด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้คือแบบ ทัศนคติแล้วก็ความคิดของชาวราศีพฤษภเลยถ้ารักฉันต้องแสดงออกชัดเจนนะอะไรประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สามดาบ ใบนี้ตรงไปตรงมาเลยก็มีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามของใครหรือในความรักของใครนะคะแล้วตกเป็นคนที่มาทีหลังทำให้เกิดเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ มีใครสักคนหนึ่งมาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณกลายเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะใจร้อนกับความรักรีบเร่งคอมมิตเมนต์รีบเร่งที่จะเป็นแฟนกันรีบเร่งปุบปับรับปากกันอะไรประมาณนี้มันด้วยความเร่งรีบรีบเร่งนะคะมันไม่ได้มีการ ดูใจหรือว่าอะไรกันให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะคะจึง ตกอยู่ในกรณีของรักสามเศร้านั้นค่อนข้างเยอะในช่วงอดีตนั่นเองนะคะความผิดพลาดทั้งหลายในอดีตนะคุณลองย้อนกลับไปดูนะว่าชาวราศีพฤษภนั้นที่ผิดพลาดนั้นอาจจะเป็นเพราะเรารีบปุบปับคบกับเขามากจนเกินไปนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใจร้อนคบกันมากจนเกินไปโดยไม่ดูให้ดีว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเขาโสดจริงหรือเปล่าหรือเขาโสดปลอมนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Tower ไพ่ใบนี้นะคะ อาจารย์บอกเลยในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภนะจะต้องเป็นการจบความสัมพันธ์แบบ แตกหักกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบ เสียความรู้สึกเสียสิ้นหวังสูญเสียความรู้สึกเหมือนความรักเหมือนอะไรมันพังทลายลงเหมือนเหมือนตึกเหมือน tower ที่มันพังลงอะนะอาจารย์รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ บางคนนะ พอมาถึงจุดหนึ่งมันมันมันมี limit ของแต่ละคนนะคะ อดทนอาจจะอดทนกับเขามาเยอะอาจจะให้อภัยเขาไปเยอะแล้วสุดท้ายนะคะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายลงแล้วก็เดินจากมาเลยนะบางคนนะแตกหักกันถึงขั้นไม่พูดไม่จาเห็นหน้ากันก็ ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะทำเหมือนว่าโลกนี้ไม่มีเขาอยู่ในชีวิตแล้วไม่มีเขาอยู่ในโลกใบนี้แล้วอะไรประมาณนี้เลยแตกหักถึงขั้นขนาดนั้นเลยก็มีนะคะนี่ก็คือเป็นไพ่ที่ค่อนข้างรุนแรงในเรื่องของความรู้สึกและก็การกระทำอาจารย์คิดว่าอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกอย่างมากจากการกระทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะ แล้วก็บางคนนะคะ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะประสบอุบัติเหตุจากการประมาทนะคะด้วยตนเองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเดินเตะประตูบ้างแหละหรืออาจจะเป็นการเฉี่ยวชนรถอะไรประมาณนี้ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากการประมาทของตัวเองก็เยอะนะคะนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภนั่นเองต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้ ใบนี้นะคะเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภที่บอกให้รู้ว่าเป็นไพ่ที่คุณอยากเห็นตัวเองมีความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของเอ่อที่อยู่อาศัยการมีธุรกิจขยับขยายธุรกิจให้มันเป็นตึกแถวหรือว่าขยับขยายให้มันใหญ่โตมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ คือบางคนนะคะในอดีตนั้นอาจจะมีการกำลังวางแผนที่จะสร้างบ้านรีโนเวทบ้านหรืออะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าชาวราศีพฤษภให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยเพราะว่ามันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงในชีวิตนะคะคือสร้างบ้านหนึ่งหลังแล้วทีนี้ คุณก็จะรู้สึกเออฉันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันกว่าฉันจะมีวันนี้กว่าฉันจะเก็บเก็บหอมรอมริบอะไรเงี้ยมันแสดงถึงสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของชาวราศีพฤษภเลยนะนะคะไม่ใช่แค่เพียงที่อยู่อาศัยอย่างเดียวมันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง นี่ก็เป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีเมษราศีกันราศีธาตุลมแล้วก็ราศีธาตุไฟนั่นเองเนาะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภในปัจจุบันไพ่ใบแรกนะ หกดาบ หนึ่งเหรียญ สองดาบ เจ็ดเหรียญ และก็ต่อมาด้วย The Moon สำหรับไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภได้ไพ่หกดาบที่แสดงให้เห็นว่าในเรื่องของการเดินทางก็จะมีการเดินทางมากยิ่งขึ้นหรือบางคนจะต้องได้จากบ้านเกิดเมืองนอนบางคนแต่งงานแล้วก็จะได้มีการย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ตั้งถิ่นฐานลกลากที่อื่นอะไรประมาณนี้นะคะออกไปใช้ชีวิตด้วยตนเองก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะไม่ค่อยได้อยู่กับพื้นเพหรือบ้านเกิดสักเท่าใดนักนะจำเป็นจะต้องไป เอ่อ ไปใช้ชีวิตของตัวเองไปทำงานไปแก้ปัญหาของตัวเองหรือไปใช้ชีวิตไปมีครอบครัวไปสร้างครอบครัวของตัวเองไปนะนี่ก็คือในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภ และสำหรับใครที่แต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วนะคะปัญหาภายในครอบครัวก็ยังมีอยู่ที่จะต้องได้แก้ด้วยกันนะคะแต่เนื่องจากลงเรือลำเดียวกันแล้วยังไงคุณสองคนก็ควรที่จะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขก็ควรที่จะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ให้ได้นะคะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาอยู่นะคะแต่ถ้าคุณสองคน เขาเรียกว่าอะไรร่วมมือร่วมใจกันก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้นะไม่ว่าจะปัญหาภายในครอบครัวปัญหาหนี้สินปัญหา ภาระค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Pentacles เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะที่ รู้ว่าเอ๊ะชอบ ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้ออะไรเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะโชคดีในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ แล้วบางคนนะ จะได้โชคลาภนั้นนะคะ มันถ้าเป็นทองก็เป็นทองแท้ถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้นะของแท้ ไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะคะนะอะไรก็ตามนะอาจจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักจากคนที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้นะนะของชิ้นนี้คือของแท้แน่นอนไพ่หนึ่งเหรียญนะคะไม่มีของปลอมแน่นอนนะและอาจจะได้ผลกำไรเงินก้อนนี้ได้มาเป็นก้อนเลยอาจจะได้จากการลงทุนของคุณลงทุนไปแล้วได้กำไรงอกเงยดีในช่วงปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นเงินก้อนที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะหรือจะอะไรก็แล้วแต่มันมาเป็นก้อนเลยนะอาจารย์ก็แสดงความดีใจด้วยล่วงหน้าสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะที่แบบคาดหวังกับเงินก้อนนี้นั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สองดาบ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนะคะไพ่สองดาบบอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้น เป็นคนที่อาจจะมีโลกสองใบก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นการคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกันแต่ก็ไม่สามารถที่จะเลือกหรือว่าที่จะ คบใครสักคนหนึ่งเอาไว้ในชีวิตแล้วก็ปล่อยคนหนึ่งไปอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะคือมันมันปล่อยไปอีกคนนึงก็กลัวจะเสียอีกคนนึงไปเขาก็เป็นคนดีอีกคนนึงก็รักอะไรประมาณนี้จึงอยากกับคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะอารมณ์ความฟีลลิ่งประมาณนี้ด้วยนะแล้วถ้าเกิดมาถึงจุดหนึ่งแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทวงถามว่าตกลงแล้วคุณจะเลือกใครเนี่ย เขาไม่เลือกใครเลยนะคะ แทนที่เขาจะเลือกใครสักคนเขาอาจจะอ้อนวอนคุณให้เข้าใจในการคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกันด้วยซ้ำไปใครจะไปรับได้ใช่ไหมนะคะคนมีโลกสองใบอ่ะอืมต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ ใบนี้นะคะในการที่จะลงทุนในการที่จะทำอะไรในการที่จะทุ่มเงินในการที่จะใช้เงินอะไรสักอย่างชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเป็นคนรอบคอบในการใช้จ่ายเงินพอสมควรนะคะเพราะเงินทองมันหายากไงในช่วงเศรษฐกิจนี้ได้มาแล้วก็ควรที่จะเก็บก็ควรที่จะเก็บเอาไว้หรือเป็นการลงทุน invest อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้เงินมันงอกเงยดีกว่าไหมนะคะดีกว่าไปใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยจะไม่ใช่สไตล์ของชาวราศีพฤษภแล้วในปัจจุบันนะรวมไปถึงในเรื่องความรักด้วยชาวราศีพฤษภนั้นก็จะเป็นคนที่ประเมินแล้วก็ค่อยๆดูกันไปกับคนที่กำลังจะคบอยู่นะคะไม่ใช่ฉาบฉวยหรือว่าคบกันแล้วก็รีบคบกันแล้วก็เลิกกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่พิถีพิถันในการคบหาดูใจกับใครก็ตามนะแล้วก็ ใครเข้ามาแบบรักแบบฉาบฉวยแล้วก็จะจากไปอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยชาวราศีพฤษภจะเซ y กู๊ดบายอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าต้องการความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็มั่นคงมากที่สุดนั่นแหละคือสิ่งที่ชาวราศีพฤษภ ปรารถนานะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Moon ไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนะ คือใบนี้นะคะมันมีความลับ นะ มีความลับที่อยู่ในใจอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณ feeling เอ่อเพลงนี้เลยนะคะ มันเหมือนว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะไม่พร้อมที่จะเปิดตัวอีกฝ่ายหนึ่งหรือเป็นการคบหาดูใจกันแบบ อาจจะไม่อยากให้ใครรู้จักรู้กันแค่สองคนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะขอให้คุณสันนิษฐานไว้เลยเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วเขาทำไมถึงไม่กล้าที่จะเปิดตัวคุณไม่กล้าที่จะโพสต์รูปคู่หรืออะไรประมาณนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็ได้เนอะยิ่งไปกว่านั้นบางคนเต็มใจที่จะเป็นคนในความลับของเขาซะอย่างนั้นนะคะอ่ะอันนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันมีความเศร้ามันมีความ ลึกซึ้งแล้วก็ความเศร้าอยู่ในใจของชาวราศีพฤษภอยู่พอสมควรนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะถ้าคุณมีความเครียดความเศร้านะคะก็ขอให้คุณนั้นเขาเรียกว่าอะไรรู้จักนะคะความรู้สึกนะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้จัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้เร็วที่สุดด้วยนะคะเพราะว่าความเครียดถ้าเครียดสะสมมากๆนะอาจชาวอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ในที่สุดนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะ ทำอารมณ์ให้แจ่มใสไว้นะชาวราศีพฤษภ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุดินนะคะค่อนข้างเยอะนะธาตุดิน ต่อมา ไพ่ในเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภค่ะ ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ เดี๋ยวขอสับไพ่ อีกนิดนึง โอเค ใบแรกนะ Queen of Pentacles Justice แปดถ้วย สี่ดาบและก็ต่อมาด้วยเก้าดาบนั่นเองนะคะ ใบแรกนะคะ ราชินีถือเหรียญใบนี้ตรงไปตรงมาเลยคือผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ คุณให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทุนหรือชอบในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบมาได้ช่วงหนึ่งแล้วทีนี้มาถึงช่วงอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งบางคนอยากจะลงทุนในที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือบางคนอาจจะลงทุนอาจจะขายของหรืออะไรสักอย่างในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหัวการค้าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภจะคิดแบบนี้คิดในเรื่องเงินเงินทองทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ค่อยโฟกัสในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นักนะคะนี่คือเรื่องจริงเลยนะบอกเลยอยู่ในหัวของชาวราศีพฤษภผู้หญิงนั้นค่อนข้างคิดในเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่าความรักด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะมาจีบเธอ ก็ค่อนข้างที่จะประมาณว่า ค่อนข้างที่จะดูนะว่าผู้ชายคนนั้นมีฐานะยังไงบ้างการเงินฐานะทางครอบครัวอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเออเขามีความมั่นคงเขามีความรักให้กับคุณมากแค่ไหนอะไรเงี้ยมีความรักอย่างเดียวก็เอาชนะใจผู้หญิงชาวราศีพฤษภไม่ได้นะณเวลานี้นะคะคุณควรที่จะเพียบพร้อมในเรื่องของฐานะ อาชีพการงานการเงินความรักต้องเพียบพร้อมเลยก็ว่าได้นะคะคือเธอค่อนข้างเลือกอยู่พอสมควรนะเพราะว่าความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้แล้วในยุคนี้สมัยนี้นะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีพฤษภ ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีหัวการค้าหัวธุรกิจหรือเธอเป็นคนที่เป็นนักลงทุนตัวยงตัวเก่ง ก็ว่าได้นะคะเธออาจจะลงทุนในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรือในส่วนของ อะไรล่ะที่มันทำให้เป็นผล ในระยะยาวงอกเงยนะคะเป็นผลกำไรในระยะยาวก็ได้เช่นเดียวกัน และเธอคนนี้นะคะจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของความหรูหราอาจจะเป็นในเรื่องของรสนิยมเธอเป็นคนที่ค่อนข้างรสนิยมสูงรสนิยมของคุณนะคะก็ต้อง balance ก็ต้องแบบ match กับเธอด้วยเช่นเดียวกันถึงจะเข้ากับเธอหรือจะคบหากับเธอได้นั่นเองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะเธอก็สามารถที่จะ support คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเธอค่อนข้างที่จะมีฐานะดีกว่าเธออาจจะหน้าที่การงานดีกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะคะ นะถ้าคุณพิสูจน์ให้เธอรู้ว่าคุณรักเธอจริงๆหรืออะไรเธอก็พร้อมที่จะ support ในเรื่องของความรัก support ในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องทุกๆอย่างนั่นเองนะคะ นะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Justice ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ตรงไปตรงมาเลยไพ่ใบนี้ก็ประมาณว่าเป็นความรักที่ตรงไปตรงมาเสมอต้นเสมอปลายถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอ๊ะนอกลูกนอกทางหรือว่าเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆอีกฝ่ายหนึ่งจะจับสังเกตได้ทันทีนะคะเพราะว่ามันไม่เสมอต้นเสมอปลายไงและก็ชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่ชอบให้คนรักทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณมารู้ทีหลังเนี่ยเจ็บมากเลยนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะมีอะไรก็ควรที่จะบอกกันตรงๆแล้วชาวราศีพฤษภมารู้ทีหลังแล้วก็มาจับได้ทีหลังนะเสียใจมากเลยเสียความรู้สึกมากเลยและก็จะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับตัวชาวราศีพฤษภอย่างมากเพราะว่าชาวราศีพฤษภไม่ชอบเอาเปรียบแฟนและก็ไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักมาเอาเปรียบเขาเช่นเดียวกันนะคะต่างฝ่ายต่างแฟร์คบหากันก็ควรที่จะเปิดใจเปิด ความรู้สึกคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่บางทีนะ อชอบตัดสินอะไรแบบ ตัดสินง่ายกับสิ่งต่างๆยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังคบอยู่นะเขาเป็นคนแบบ คนดีนะคนน่ารักนะเขาไม่น่าจะเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าบางทีคุณก็อย่าตัดสินใครแบบง่ายดายจนเกินไปขอให้รู้จักกับคนคนนั้นก่อนนั่นเองนะคะเพราะการที่คุณตัดสินเขาแบบเร็วเกินไปคุณอาจจะมองข้ามในเรื่องของ ความผิดพลาดหรือข้อด้อยของเขาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีมารู้ทีหลังก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณมองข้ามมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ แปดถ้วย ในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหันหลังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเรียบร้อยแล้วหรือกำลังจะเดินหันหลังให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะเนื่องจากว่าอาจจะรู้สึกน้อยใจรู้รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรก็แล้วแต่มันเป็นความรู้สึกสะสมกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วทำให้ เขาหรือคุณนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าจะไปกันได้ยากแล้วแหละแล้วก็จะเดินหันหลังแล้วก็เดินกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมารักตัวเองแล้วแหละอะไรเงี้ยนะคะแต่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ใครก็ตามที่เดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือใครเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อนคือฝ่ายที่เจ็บมากที่สุดในความสัมพันธ์รักครั้งนี้แล้วนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สี่ดาบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะอาจจะเป็นบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือทุกช่องทางในการติดต่อสื่อสาร เหมือนมันเหนื่อยนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่อยากจะฟังคำขอโทษไม่อยากจะฟังคำแก้ตัวไม่อยากจะให้โอกาสเขาหรืออยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งเพื่อที่จะได้คิดอะไรทบทวนอะไรกับตัวเองนิดนึงนะคะนะจึงเป็นการบล็อกกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงด้วยนะไม่ได้แบบ หมดรักกันทีเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะแต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยก็ได้นะแต่สองใบนี้ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้นะเพราะว่าหลังจากที่เดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์แล้วก็ตัวเองนั้นเจ็บปวดมากพออยู่แล้วนะคะจากกันทั้งๆที่ยังรักกันแล้วก็ต้องมาบล็อกเขาอีกหรือว่าอะไรประมาณนี้อารมณ์ความรู้สึก feeling จะประมาณนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่เก้าดาบ ในเดือนตุลาคมนะอนาคตอันใกล้ของชาวราศีพฤษภใบนี้บอกเลยนะคะคุณจิตตกวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายเต็มหัวไปหมดนะคะค่อนข้างที่จะคิดมากโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะยังไงก็พักผ่อนให้เพียงพอดีกว่านะคะเพราะว่าจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวราศีพฤษภได้นะคะถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าปวดหัวไมเกรนนะคะหรืออาจจะเป็น สายตาผ้ามัวได้ง่ายๆนะคะเกี่ยวกับการพักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่าให้กระทบต่อสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะบางคนมีเรื่องให้คิดน่ะมันมีปัญหาชีวิตค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยอาจารย์รู้ว่าทุกคนมีปัญหาชีวิตนะคะแล้วอาจารย์คิดว่ามันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้นะคะนะบางคนทางออกอาจจะเป็นการไปฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์ไหมนะคะทำให้ตัวเองผ่อนคลายนะคะเป็นการ entertain ตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพาความสุขของคนอื่นทำให้ตัวเองมีความสุขนะดีแล้วนะคะทำไปเลยนะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีตุลราศีธาตุน้ำราศีธาตุลม ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ The Star แปดดาบแล้วก็ต่อมาด้วย Emperor มาดูที่ไพ่สรุปใบแรกนะคะก็คือไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้นั่นเองนะคะในความรักความสัมพันธ์อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะใจเย็นกับความรักครั้งนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ค่อยๆดูกันไปอะไรเงี้ยนะคะและอีกฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะคิดว่า ทำไมฝ่ายหนึ่งเยือกเย็นทำไมอีกฝ่ายหนึ่งเย็นชาทำไมอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รีบเล่นรีบรัดที่จะเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยอันนี้คือสไตล์ของเขาแล้วนะนะคะนะต่อมาก็คนโสดชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะถ้าคุณโสดนะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่แบบเข้ามาในชีวิตของคุณสองคนในเวลาเดียวกันนะแล้วคุณจึงต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจในการที่จะรู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้นนี่ทำไมอีกหนึ่งเหตุผลว่าคุณควรที่จะใจเย็นนะเพราะว่ามันมีคนสองคนเข้ามาพร้อมกันจะเลือกเลยทันทีมันก็ยังไงยังไงอยู่นั่นเองเนาะ และคุณโฟกัสไปในเรื่องของการที่จะเห็นตัวเองนั้นประสบความสำเร็จนะในหน้าที่การงานหรือในเรื่องของการไปสอบการเอ่อเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนอะไรประมาณนี้คุณโฟกัสไปในเรื่องการประสบความสำเร็จให้กับตัวเองพอสมควรอยู่นะคะต่อมาก็เป็นไพ่แปดดาบ ใบนี้ ในช่วงเดือนตุลาคมถือว่าเป็นไพ่ที่สรุปให้บอกให้รู้ว่ามีอะไรที่เก็บเอาไว้กับตัวเองค่อนข้างเยอะมีความรักแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่ากดดันตัวเองอยู่พอสมควร ความรักนะคะควรที่จะสบายๆไม่ควรที่จะกดดันนะบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณจำเป็นจำใจที่จะต้องทำนะเพื่อคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะ บางทีการที่คุณไปเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดได้ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการเอาปัญหาคนอื่นมาแก้นะคะนะทั้งๆที่ไม่ใช่ปัญหาตัวเองแต่ช่วยเขาแก้ปัญหาแล้วก็ปัญหานั้นมันมาถึงตัวเราอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยต่อมาเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ใบนี้ตรงไปตรงมาคือผู้หญิงชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นนะคะคุณจะชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นสามารถเป็นผู้นำเธอได้สามารถดูแลเธอได้มีความน่าเกรงขามหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะ โอเค นี่ก็คือไพ่สรุปของชาวราศีพฤษภ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ